คุยกันวันเสาร์ช่วง OTOP UPDATE
วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากคุณจีรศักดิ์ธนูมาศนะครับ กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องดนตรีพื้นเมืองห้วยอ้อสะล้อซึงครับ สวัสดีครับคุณจีรศักดิ์ครับผม
สวัสดีครับ
ห้วยอ้อสะล้อซึงนะครับผม
ครับ
คืออะไรครับผม
ห้วยอ้อสะล้อซึงนี่ก็ห้วยอ้อนี่เป็นตำบลหนึ่งนะครับ อยู่ที่อำเภอลองของจังหวัดแพร่นะครับ
อ่า จังหวัดแพร่ครับผม
ห้วยอ้อนี่ก็จะมีความโดดเด่นทางเอกลักษณ์ ไม่ว่าทางเรื่องการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมนะครับซึ่งถ่ายทอดออกมาจากคือการประเพณีวัฒนธรรม
ครับ
แล้วก็การแสดงสะล้อซึงนี่ก็เป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านของล้านนาคำว่าสะล้อนี่ก็สะล้อนี่ก็คือเป็นหนึ่งในตระกูลหนึ่งของซอ
อืม
แล้วก็ซึงก็คือเป็นเครื่องสายประเภทดีดชนิดหนึ่ง
อ่า นี่คือสะล้อนะฮะ
นี่คือสะล้อ
โอ้โห สองสายทำเสียงได้เยอะขนาดนี้เลยฮะ
ใช่ครับ ซึงนี่ก็เป็นเครื่องสายประเภทดีด
ครับผม
นะครับ ซึงนี้จะแตกต่างจากกีตาร์ก็คือซึงนี้จะเล่นเป็นเขาเรียกว่าขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนะครับเป็นเป็นเมโลดี้ก็คือเล่นเรียนเสียงร้อง
อือฮึ ครับ เมโลดี้ฮะ
วิธีการดีดซึงก็คล้ายๆกับกีตาร์นะครับ ก็คือตีที่สายลงไปแล้ว
อืม โอ้โห ฟังเพลินเลย <laughs>
ครับนี่ก็เป็นซึง
อ่าโอ้โหอ่า
ครับ
สุดยอดเลยฮะ
ซึ่งผมก็ภูมิใจนะครับที่ การเล่นดนตรีของเราเนี่ยมันจะมีหลายๆประเด็นเข้ามานะครับ ไม่ว่าหนึ่งจะเป็นการอนุรักษ์
อืม
สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเราไว้
ครับผม
แล้วก็ถ่ายทอดสืบทอดลงไป
อืม
แล้วสองประเด็นสำคัญก็คือทางกลุ่มจะได้มีอาชีพเสริม
อืมนี่สำคัญ
นะครับได้มีรายได้เสริม
ครับผม
นอกจากทำหน้าที่หลักแล้วก็คือเกษตรกรรมหรือหัตถกรรมอื่นๆนะครับ
อืม อืม ครับผม
หลังจากนั้นก็มีการรวมตัวกันนะครับ ใครถนัดขุดก็ขุด ใครเจาะก็เจาะ
อืมในการทำเครื่องดนตรี
มารวมกัน ครับ ซึ่งของของเราที่ทำก็จะมีอยู่สี่ขนาดนะครับ ขนาดจิ๋วนี่ก็ประมาณเก้าร้อยบาท
เก้าร้อย บาทครับผม
ครับผม ก็ขนาดเล็กก็ประมาณ หนึ่งพันห้า
ครับผม
ร้อย ขนาดกลางก็ สองพัน
อืม
แล้วก็ขนาดใหญ่ สองพันห้าร้อย หลักๆเราทำสล้อทำซึงทำพินเปี๊ยะทำขลุ่ยนะครับเสียงพินเปี๊ยะนี่ก็
อ่าลอง เป็นยังไงบ้างฮะ
จะให้เสียงจะให้เสียงเบานะครับแต่ว่าจะเป็นดนตรีกลางคืนซะมากกว่านะครับ
ครับผม ได้ครับ
ขออนุญาตสาธิตนิดหน่อยนะครับ
ครับนี่อ่า
นี่คือพินเปียะ
นี่นี่คือพินเปียะนะครับอันนี้เราก็ทำอันนี้ตกประมาณราคาเท่าไหร่ฮะ
ครับ อันนี้ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ครับ
สองพันห้าเผื่อมีท่านผู้ใดสนใจอยากจะเอ่อไปเรียนหรือว่าติดต่อเพื่อจะนำไปขายหรือยังไงก็ตาม
ครับสำหรับกลุ่มอนุรักษ์กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องดนตรีพื้นเมืองสะล้อซึงห้วยอ้ออำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า แปด สาม สอง เจ็ด สาม ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หากท่านใดสนใจที่จะเรียนดนตรีนะครับ ท่านสามารถไปเข้าค่ายได้ช่วงปิดเทอมสำหรับเด็กนะครับสำหรับครูอาจารย์ที่ต้องการเรียนดนตรีพื้นบ้านทางภาคเหนือ เรียนไว้เพื่อประเทืองอารมณ์ เพื่อเป็นกิจกรรมใหม่ๆ ก็กลุ่มเราสามารถทำกิจกรรมการเรียนการสอนให้ท่านได้ ขอขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ครับ
ด้วยความยินดีครับ